สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเรียวทุกท่าน ผมตี๋เบิร์ดกฤษฎีธรรมาภิวันนะครับ วันนี้ก็จะมาแบ่งปันนะครับวิธีการ AAR อย่างมีประสิทธิภาพกันนะครับ ก็สำหรับคนที่ตั้งใจแล้วเริ่มมีการศึกษาธุรกิจเรียนรู้และอาจจะลงมือทำแล้วนะฮะ ก็จะมีกระบวนการที่เรียกว่า AAR นะฮะ หลายคนมาฟังคลิปนี้ก็อาจจะได้รับมาจากโค้ชหรือว่า upline นะครับ ก็ยังไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่า AAR คืออะไรนะอ่ะมาดูความหมายกันก่อนนะครับ AAR ย่อมาจาก After Action Review นะครับ หมายความว่าไม่ว่าเราจะไปทำกิจกรรมใดๆก็ตามนะครับ ทุกๆ action นะครับ หลังจากเกิด action นั้นมารีวิวกัน มาพูดคุยกัน มาสรุปกันนะครับ นี่คือที่มาหรือว่าความหมายของคำว่า AAR นะฮะ ฉะนั้นเนี่ยพอเรารู้ความหมายแล้ว มาดูเหตุผลกันอีกนิดนึงแล้วกันนะครับ หลายคนก็เอ๊ะแล้วทำไมต้อง AAR ด้วยทำไมต้องมาสรุปทำไมต้องมารีวิวกันนะครับ ก็ผมสรุปเป็นหัวข้อสั้นๆ อยู่แค่ไม่กี่ข้อนี้เองนะฮะ อันแรกเลยนะครับ ถ้าเป็นการทำงานแล้วเราเริ่มตั้งใจเราเริ่มลุยนะครับ upline หรือที่เราเรียกว่าโค้ชเนี่ยนะฮะ ก็อาจจะมีการอยากรู้อยาก รู้ว่าแต่ละวันเราไปทำอะไรมาบ้างนะฮะ มันก็เป็นการสรุปงานในแต่ละวัน การสรุปงานจริงๆดีนะฮะ พอเรารู้ว่าเราจะต้อง AAR กับโค้ชเนี่ย สิ่งแรกที่เราทำการสรุปเนี่ย ผมว่าเราได้แล้วนะ เราได้ทบทวนของตัวเราเองก่อนว่า เอ้ย วันนี้เราไปทำอะไรมาบ้างนะ เฮ้ย มันมีอะไรที่เราลืมหรือเปล่า เราจดหรือเปล่า อะไรพวกนี้นะฮะ เราได้ทันทีแล้วก็คือได้ ฝึกสรุปนะครับ อันที่สองนะครับ การ AAR เนี่ย อย่างที่บอกว่าทุก action ทุกกิจกรรมนะครับ ฉะนั้นเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการไปทำเนื้องานนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นการฟังสื่อนะ ฟังลิงก์ อ่านคู่มืออะไรบางอย่างนะ อ่านหนังสือ ล้วนแล้วแต่เป็น action ในการทำธุรกิจหมดนะฮะ มันก็ทำให้เราได้วิเคราะห์ วิเคราะห์นะครับ การเรียนรู้ของเราด้วย แล้วโค้ชของเราก็จะได้วิเคราะห์นะครับ ระดับความสามารถในการเรียนรู้ของเราด้วย บางทีเนี่ยโค้ชอาจจะส่งลิงก์มา ถ้าเราไม่ after ไม่ AAR ให้โค้ชฟังนะครับ ประเด็นที่โค้ชอยากจะให้คุณรู้ อยากให้คุณ เรียน อยากให้คุณเข้าใจนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้ลิงก์ที่ดูจบเนี่ย คุณได้ในประเด็นที่อยากได้กันตรงหรือเปล่านะฮะ ฉะนั้นเนี่ยก็เป็นการวิเคราะห์การเรียนรู้ของเราด้วย นะฮะ อันที่สามมันเป็นการตัดส่วนเกินเพิ่มส่วนขาดให้เรานะครับ สิ่งนี้สำคัญมากๆ เรา จะคิดแล้วก็พูดกันอยู่เสมอนะฮะว่าธุรกิจนี้เนี่ยมีเสน่ห์แล้วก็ความน่าสนใจ ข้อหนึ่งก็คือการที่มีโค้ชหรือว่ามี upline นี่แหละ คอยช่วยในการดูแลคอยช่วยในการทำงานนะครับ แต่มันจะไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะครับ ถ้าโค้ชมีไว้ จุดธูปภาวนาแล้วก็นั่งมองรูปหรือว่าแค่คุยกันเล่นๆนะครับ ประเด็นสำคัญคือโค้ชนะครับ ถ้ารู้วิธีการทำงานเนื้องานของเรารายละเอียดของงานของเราเนี่ยจะสามารถปรับแต่งนะครับ ตัดส่วนที่เราอาจจะเรียกว่าทำมากไป ไม่ควรทำนะครับ ตัดออกให้นะฮะ แล้วก็เพิ่มบางส่วนที่เราอาจจะไม่รู้ว่าเราควรทำนะครับ จะทำให้เราเนี่ยไม่ต้องลองผิดลองถูกเยอะจนเกินไป ส่วนมากคือเน้นลองถูกไปเลยครับ ผิดผิดพลาดพลาดนิดๆหน่อยๆเนี่ยก็รีบแก้กันให้ไวนะครับ แล้วก็อีกข้อหนึ่งของการ AAR นะครับ ก็จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถปรับทิศทางนะครับได้ทันสถานการณ์ บางทีเนี่ยคนหนึ่งคนนะครับทำธุรกิจไปหนึ่งเดือนเนี่ยกว่าจะรู้ตัวว่าวางหมากผิด ทำเนื้องานผิดนะครับ รายละเอียดในการทำงานไม่ควรทำลักษณะนี้ คือกว่าจะรู้ตัวเนี่ยมันก็คือจบเดือนไปแล้ว แต่ถ้าเกิดว่ามีการ AAR อัปเดตนะครับกับโค้ชอยู่เรื่อยๆ บางที สามวัน ห้าวัน บางคน AAR ทุกวันนี่ยิ่งดีเลยนะครับ เราจะแก้เกมปรับทิศทางกันตลอดทั้งเกมเลยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยจะทำให้ตลอดหนึ่งเดือนเนี่ยเนื้องานมันมีคุณภาพขึ้นตลอดเวลา นี่ก็คือเหตุผลนะครับว่าเฮ้ยทำไมเราต้องแบบลองแล้วก็ตั้งใจในการ AAR ด้วยนะครับ อ่า ผมมีอันนึงที่อยากจะเป็นข้อคิดให้เราแล้วกันนะครับสำหรับเหตุผลการทำงานหนักแล้วก็เหนื่อยนะครับ จริงๆไม่น่ากลัวนะฮะ เพราะว่าคนจะประสบความสำเร็จในสาขาอาชีพไหนก็ตามในโลกอย่างเงี้ยก็ต้องเหนื่อยก็ต้องหนักก็ต้องลุยก็ต้องเต็มที่ก็ต้องเป็นมืออาชีพอยู่แล้วนะครับ แต่ที่น่ากลัวคือเหนื่อยฟรีครับ คือบางทีเนี่ยคนบางคนนะโอ้โหเนื้องานหนักมากแน่นมากเน้นมากนะครับ แต่โอ้โหทำผิดไง แบบวันนึงคุยเยอะมากลุยเยอะมากพยายามเยอะมากแต่ไม่มีผลลัพธ์เลยนะครับ น่าสงสารนะครับ เพราะเหนื่อยฟรี ฉะนั้นเนี่ยถ้าเราตั้งใจแล้วเราอยากลุยหนักเหนื่อยแต่คุ้มค่าได้ผลลัพธ์นะครับ ผมบอกเลยว่าให้เราเนี่ย AAR อย่างเป็นนิสัยนะครับ ก็อันนี้คือเหตุผลนะครับในการที่เราเนี่ยทำไมต้อง AAR เอาล่ะ เรามาดูวิธีการกันนะครับ ทำยังไงแล้วขั้นตอนล่ะเป็นยังไงนะครับ ก่อนที่จะเข้าถึงวิธีการนะครับ ขออนุญาตใส่ mindset อันหนึ่งให้พวกเราเข้าใจตรงกันก่อน เรื่องนี้สำคัญมากๆนะฮะ ฟังถึงตรงนี้ทุกคนตั้งใจฟังเลยนะครับ mindset ในการ AAR นะครับ โค้ชหรือว่า upline หรือที่เราเรียกว่าเป็นผู้นำเนี่ยนะฮะ ไม่ใช่หัวหน้านะฮะ ดูอย่างในรูปเลยนะครับ การ AAR จุดประสงค์คือเราเนี่ยมีเป้าหมายร่วมกัน เราจะไปข้างหน้าด้วยกันนะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะมาแบบโอ้โหจำจี้จำชัยหาจุดจับผิด สิ่งที่ผมอยากให้ทุกคนที่กำลังจะทำการ AAR กับโค้ชกับผู้นำของเราเนี่ยนะฮะ เข้าใจเลยก็คือเราและผู้นำและโค้ชและ upline ของเราเนี่ยมีเป้าหมายไปข้างหน้าด้วยกันนะครับ การจะประสบความสำเร็จมันก็ประสบความสำเร็จไปด้วยกัน ฉะนั้นไม่ต้องกลัวโดนตำหนิ ไม่ต้องกลัวโดนด่า ไม่ต้องแบบอาจจะไม่บางคนก็แบบมีนิสัยนะ คือคือไม่ใช่เรื่องผิดนะฮะ บางทีเราอยู่ในงานประจำ เราทำธุรกิจ ทำอะไรบางอย่างมาเรียนหนังสือมาเนี่ย กลัวโดนว่ากลัวโดนด่า กลัวโดนดุ กลัวโดนตี เราก็มีการสร้างภาพ มีการแก้ตัวอะไรแบบนี้นะครับ บอกเลยว่าไม่ต้องสร้างภาพ ไม่ต้องแก้ตัว โค้ช upline ผู้นำ มีหน้าที่ในการรับฟังเราและปรับทิศทางเพื่อไปข้างหน้าด้วยกัน ให้คุณเข้าใจ mindset นี้ก่อนว่าเจตนาคือเราเนี่ยจะไปด้วยกันนะครับ ฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือสำคัญมากๆ ก่อนที่จะรู้ how ก่อนที่ผมจะบอกวิธีการ โอเคไหมฮะ ฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกลัวที่จะถูกตำหนินะ เราจะไปข้างหน้าไปด้วยกัน เอาล่ะ เราผมแบ่งการ AAR แบบง่ายๆก่อนแล้วกันนะครับ พื้นฐานเนี่ยเป็นสองส่วน ส่วนแรกก็คือ AAR สื่อนะ สื่ออาจจะเป็นสมัยนี้เยอะที่สุดก็คงเป็นคลิปเนาะ คลิปวิดีโอ คลิปเทคนิคอะไรต่างๆ ลิงก์ YouTube นะฮะ หรืออาจจะมีสื่อสิ่งพิมพ์บางอย่างบ้างเนี่ย อาจจะเป็นหนังสือคู่มืออะไรบางอย่างในธุรกิจนะครับ ถ้าเป็นสื่อเนี่ยจะง่ายนะฮะ เราไป upline บอกให้เราไปฟังลิงก์นี้ดู ให้เรามา AAR ให้ฟัง มาสเตอร์ให้ฟังหน่อยนะครับ อันนี้ง่ายก็คือตาม pattern เลยที่ผมเขียนไว้นะฮะ อันแรกก็คือประทับใจอะไรนะครับ บางคนก็จะเรียกว่าจึกนะ จึกอะไรนะ ก็เลือกสักเรื่องเดียวนะครับ เลือกหนึ่งเรื่องที่เราประทับใจอันที่สองแล้วเราได้เรียนรู้อะไร สองเรื่องนี้จะเป็นเรื่องเดียวกันก็ได้ คนละเรื่องก็ได้นะครับ บางคนประทับใจกับเรียนรู้เรื่องเดียวกันได้ครับ บางคนประทับใจเรื่องนึงแล้วมาเรียนรู้อีกเรื่องนึงก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ผมเนี่ยอยากจะให้ทิศทางนะครับในการ after หรือ AAR ของเราอะครับว่าเวลาพูดถึงการเรียนรู้นะครับ ให้ฝึกดึงประเด็นอ่าฝึกเลยนะฮะ นี่คือสิ่งสำคัญเอาเรื่องเดียว สรุปเราฟังคลิปนี้จบ สิบ นาที ยี่สิบ นาทีนะครับ เอาเรื่องเดียวเด่นๆ ที่เราเรียนรู้ที่สุด ชอบที่สุด อ่ะ ถ้ามันคนละเรื่องก็คือประทับใจหนึ่งเรื่อง เรียนรู้หนึ่งเรื่อง ถ้ามันเรื่องเดียวกันก็เอาเรื่องเดียวนะครับ อย่าพูดกว้างๆ เรียนรู้ทุกอย่างเลย เรียนรู้ทุกข้อเลย เรียนรู้เจ็ดข้อเลยที่เขาสอน เรียนรู้สามเทคนิคเลย เรา after AAR เพื่อพัฒนาไม่ได้ประกวดนางงาม ไม่ต้องคิดว่าเราต้องพูดให้สวย รักเด็ก ไม่ต้องนะครับ เราขอเรื่องเดียวฝึกนะครับ อันนี้สำคัญมาก อย่า after กว้างๆ เรียนรู้หมดเลย เรียนรู้ทุกอย่างเลย เท่ากับไม่ได้เรียนรู้อะไรเลยนะครับ อันที่สาม แล้วไอ้ที่เราเรียนมาเนี่ย มันจะไป apply จะเอาไปประยุกต์ใช้จริงๆยังไง อันเนี้ย key ถ้าถามผมว่าในการ AAR นะครับ สี่ข้อตาม pattern อะไรที่ส่งผลต่อการทำธุรกิจจริงๆที่สุดคือข้อสามครับ เราฟังคลิปหนึ่งคลิปจบแล้วอ่ะ เราฟังคนหนึ่งคนสอนแล้ว เราฟังงานหนึ่งงานแชร์แล้วอ่ะ เราจะเอาทั้งหมดหนึ่งเรื่องเนี่ย ขอสักเรื่องหนึ่ง จำได้สักคำหนึ่งที่เราจะไปใช้อ่ะ เรื่องไหน อันนี้สำคัญมากนะฮะ เอาเรื่องที่เราจะไปใช้จริง อย่า อย่า after อย่า AAR แบบเรื่องที่จะนำไปใช้แบบเหวี่ยงแหอะ เอาแม่งทุกอย่าง จะเอาทุกอย่างไปปรับใช้ เรียนตามตรงฮะ มึงทำไม่ได้ <laughs> ผมพูดตรงๆเลย เอาเรื่องเดียวให้ได้ก่อน บางคนบอกโอ้โห อันนี้ก็จะปรับ ตรงนี้ก็จะปรับ ตรงนี้ก็จะปรับ คนหนึ่งคนนะครับ แค่ปรับหนึ่งเรื่องเนี่ย มันต้องใช้สมาธิแล้ว เลือกเรื่องเดียวที่เราอยากเปลี่ยนจริงๆ อยากเอาไปใช้จริงๆนะครับ แล้วให้มันระบุชัดเจนเลยว่าจะเอาไปทำยังไงนะฮะ หรือให้มันแบบเป็นเรื่องที่แบบเราอยากเปลี่ยนจริงๆอ่ะ อันเนี้ยผมว่าดี เน้นย้ำนะครับ เอาเรื่องเดียวเหมือนกัน เรียนรู้ก็ฝึกเรื่องเดียว ประทับ อ่า ประทับใจก็เรื่องเดียว เรียนรู้ก็เรื่องเดียว นำไปใช้ก็เรื่องเดียวนะครับ แล้วก็เรื่องของเป้าหมายนะฮะ ถ้าใครหลายๆคนมีโอกาสได้เข้า Academy เป็นประจำๆนะครับ มีโอกาสได้ after เป็นแบบวงนะ เขาจะถามถึงเป้าหมาย ไอ้ส่วนมากเวลาเราอยู่ใน Academy อยู่ในบรรยากาศแบบนั้นเนี่ย เป้าหมายก็จะเป็นเรื่องของ ธุรกิจเป็นหลักนะ อาจจะเป็นเรื่องของยอดธุรกิจเข็มรายได้ หรืออาจจะเป็นจำนวนคนที่มางานถัดๆไป แต่ถ้าเราฟังสื่อมานะครับ เป้าหมายเนี่ยมันอาจจะเป็นมิติอื่นๆก็ได้นะ อย่างเช่นอาจจะเป็นเรื่องของการที่แบบเออเราจะพัฒนาตัวเองในเรื่องนี้ เรามีเป้าหมายในการฝึกเรื่องนี้กี่ครั้งเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าถ้าเป็นการ after ในระหว่างวันนะ โทรคุยกับโค้ชอะไรแบบเนี้ยนะครับ ก็อาจจะอาจจะมีหรือไม่มีก็ได้เรื่องเป้าหมายไม่ได้ซีเรียสนะครับ แต่ก็อยากให้ฝึกให้เป็น pattern เท่านั้นเองว่าอ่ะหนึ่งประทับใจ สองเรียนรู้ สามนำไปใช้ สี่จบด้วยเป้าหมายให้มันเป็น pattern ให้เราสามารถจำได้แล้วก็ถ่ายทอดลงไปเป็นระบบนะครับ ฉะนั้นจึงอยากให้ทำให้ครบทั้งสี่ข้อ อันนี้ค่อนข้างง่ายฮะสำหรับการ เอ อาร์ อ่า ตาม pattern เลยนะ ก็คือพวกสื่อต่างๆที่เราได้เรียนรู้ โค้ชได้เข้าใจเรานะครับว่าเออสื่อที่โค้ชให้เราไปฟังเนี่ยเราได้เรียนรู้ตรงประเด็นกับที่เขาอยากให้เราได้รู้ไหมนะครับ แล้วเขาก็อาจจะบอกว่าเออก็ดีนะ แต่อาจจะไปให้ฟังอีกรอบนึง ไปจับประเด็นตรงไหนเพิ่มเติมก็ลองปรับใช้ดูนะครับ อันต่อมาคือการ เอ อาร์ เนื้องาน อันนี้สำคัญมากๆเลยนะครับ เอ อาร์ เนื้องานเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่คล้ายๆว่าเราไปทำอะไรมาเนี่ยในหนึ่งวันในสองวันที่ผ่านมา จริงๆผมบอกเลยนะฮะ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาใหม่ ในช่วงไม่เกินสามเดือนแรกเนี่ยเป็นไปได้เนี่ยผมว่าเราไม่ควรห่างกับการคุยกับโค้ชของคุณนะครับ max max เลยนะ อันนี้ max max เลยนะครับ คือสามวันไม่ควรเกิน ดีที่สุดในช่วงแรกๆ ยิ่งอาทิตย์แรก สองอาทิตย์แรกเดือนแรกนะครับ ควรคุยกันทุกวันครับ จริงๆ เราควรมีเนื้องานทุกวัน และควรคุยกับโค้ชทุกวันครับ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่เราจะมีเรื่องที่ยังไม่รู้เยอะมากๆเลยนะครับ ถ้าเราห่างปุ๊บเนี่ยบางทีไม่ต้องอะไรหรอก เราลืมแล้ว สามวันที่เราไปทำอะไรกับใครบ้าง ถูกไหมนะฮะ ฉะนั้นอันแรกนะครับ ให้เราลง detail เลยว่า เฮ้ย วันนี้เราไปทำอะไรกับใครบ้างนะครับ ได้หมดในช่วงแรกๆ ไม่ว่าจะเป็นการทำสาม สอง หนึ่ง วันนี้เรา สร้าง engagement สาม กับใครไป เราทักใครไปบ้างนะครับ เราทำหนึ่งเข้าเรื่องกับใครไปบ้างนะ เฮ้ย วันนี้เราไป เอ่อโทรคุยกับเพื่อนเรื่องของ Reborn อะไรยังไงบ้างนะครับ เอาเนื้อเนื้อเน้นๆเลยนะครับ เวลาเราเล่าเรื่องไปใครไปทำอะไรกับใครนะครับ ให้เราฝึกลงรายละเอียดนะครับ อย่าใช้สรรพนาม อย่าบอกว่าเออวันนี้เราไปเจอเพื่อนคนนึงนะเขาก็ฟังอย่างนั้นนะฟังอย่างนี้เสร็จแล้วเขาก็ไปทำอันนู้นทำอันนี้เขาก็เลยบอกว่าเขาไม่ชอบนะ แล้วพอสักพักหนึ่งตอนเย็นเนี่ยเราก็ไปคุยกับเพื่อนอีกคนนึง คือผมฟังสักพักผมจะงงแล้วไอ้คนแรกคนสองมันใครอะไรยังไงนะครับ เราลงรายละเอียดเลย อ๋อ ตอนบ่ายไปคุยกับสมศักดิ์ สมศักดิ์นี่เขาก็สนใจนะในเรื่องของสุขภาพครับ แต่ว่าเขายังไม่รู้สึกว่าอาหารเสริมเนี่ยจำเป็น ผมยังไม่สามารถที่จะบอกสมศักดิ์ได้ว่า เอ๊ะ จะคุยยังไงยังไม่รู้ครับพี่ให้เขารู้สึกว่าอาหารเสริมเนี่ยมันก็เออมีส่วนสำคัญนะในการดูแลสุขภาพเห็นไหมเออโค้ชฟังเข้าใจว่าอ๋อตอนบ่ายคือสมศักดิ์แล้วตอนเย็นๆเนี่ยผมมีโอกาสได้คุยกับสมสมศรีอ่าเห็นไหมบอกชื่อไปเลยชื่อเล่นก็ได้นะครับปื๊ดบอสอะไรก็ว่าไปนะครับอย่าใช้สรรพนามแล้วเล่าไปเลยว่าไปทำอะไรมาบ้างกับใครบ้างนะครับข้อสองผมอยากให้พวกเราเนี่ยฝึกนะครับฝึกอันนี้เป็นการฝึกประเมินตัวเองก่อน ทำไมต้องประเมินตัวเองฮะ การประเมินตัวเองเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยมีความสามารถหรือว่าทักษะหนึ่งนะครับในการเรียนรู้และพัฒนาด้วยตัวเองได้แน่นอนครับการ เอ อาร์ กับโค้ชเนี่ยสามารถทำไปได้ตลอดการทำธุรกิจแหละแต่มันจะห่างขึ้นเรื่อยๆนะครับเมื่อคุณเป็นผู้นำมากขึ้นคุณเป็นคนที่มีองค์กรต้องดูแลทีมงานแล้วโค้ชของคุณเขาก็มีองค์กรที่ต้องดูแลนะครับฉะนั้นเนี่ย เราไม่ได้ เอ อาร์ ทุกวันทุกวันหรือสามวันครั้งติดๆกันเนี่ยไปตลอดการทำธุรกิจนะครับหลังๆพอเราเริ่มเป็นผู้นำมากขึ้นนะเราอาจจะต้องมี skill ในการประเมินตัวเองว่าเอ๊ะเราไปทำเคสนี้มาเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะฝึกตั้งแต่วันที่ยัง เอ อาร์ กับโค้ชอยู่เลยครับว่าเออสมมติผมชอบอย่างนี้นะเวลาเราทำเคสทำงานหนึ่งงานจบเนี่ยผมจะมานั่งถามตัวเองนักนั่งนึกสักประมาณห้านาทีว่าเอ๊ะเมื่อกี้ที่เราทำไปเนี่ย ถ้าย้อนเวลาได้นะ เราจะไปแก้ตรงไหน ตรงไหนเราอยากปรับตรงไหนรู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้ดีว่ะชอบเรารู้สึกนะว่าเรามั่นใจเรารู้สึกว่าเออ part นี้ดีว่ะนะครับแล้วเวลาเราให้โค้ชฟังอ่ะ ถ้าเวลาไม่เยอะนะครับเราคิดไว้ก็ได้จดไว้ก็ได้แล้วลองดูว่าพอเราเล่าเสร็จเนี่ยโค้ชเขากด save ประเด็นเดียวกับที่เราชอบหรือเปล่าเขาปรับประเด็นเดียวกับที่เราอยากแก้หรือเปล่าแต่ถ้ามีเวลาเราอาจจะประเมินตัวเองให้โค้ชฟังเลยเอ้ยพี่เคสแรกผมว่า ผมถ้าย้อนเวลาได้นะผมอยากจะอยากจะ small talk กับเขามากกว่านี้อีกหน่อยผมรู้สึกผมเข้าเร็วไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็แล้วแต่สถานการณ์แต่อยากให้เราทำการบ้านในการประเมินตัวเองมาก่อนด้วยนะครับ อันที่สามนะครับขอ feed forward หลายคนอาจจะไม่คุ้นคำคำนี้นะฮะส่วนมากจะคุ้นกับคำว่า feedback feedback อ่าใช่ไหมขอ feedback feedback แต่ feedback เนี่ยมันคำว่า back หรือว่า back เนี่ยมันเป็นการ ถอยหลังนะ ความหมายมันเชิงลบนิดนึง เขาก็ใช้คำว่า feed forward น่ารักกว่านะครับ ก็คือให้คำแนะนำให้เราไปข้างหน้าด้วยกันนะฮะ ฉะนั้นเนี่ยเราต้องกล้าขอ feed forward ด้วยนะครับในบางครั้ง หลายครั้งเหมือนกันนะฮะที่ผมมีผู้นำบางคนที่เราทำงานยิ่งทำงานมาด้วยกันสักพักนะครับ อยู่ด้วยกันสักประมาณ สาม เดือน หก เดือนแบบเนี้ย บางทีก็มาเล่าเล่าเล่าเคส แล้วด้วยความที่เป็นผู้นำอยู่นานเนี่ย บางทีโค้ชก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะฮะว่าเราจะอยากรับ feed forward ไหม หรือว่ามาเล่าสู่กันฟังนะครับ ขอ feed forward เองเลยว่า เอ้ย มีอันไหนที่แบบ ผมปรับได้ไหมพี่ มีประเด็นไหนไหมที่แบบเออพี่อยากให้ผมเพิ่มนะครับ ถ้าเราออกปากแบบนี้นะครับ ผมว่าโค้ชเนี่ยอยากจะกล้าแบบมั่นใจที่จะแบบให้คำแนะนำเราได้เต็มที่นะครับ อันนี้ก็เป็นทริคอันนึงเหมือนกันนะครับ แล้วก็ข้อที่สี่นะครับ คือเราคุยกันแบบ AAR นะครับสำคัญคือเราเข้าใจจุดประสงค์แล้วเนาะตั้งแต่ต้นว่าเราต้องการจะประสบความสำเร็จไปด้วยกัน ฉะนั้นพยายามอย่าบ่นปัญหานะ ไม่บ่นปัญหาให้หาทางไปต่อ บางทีเนี่ยผมก็เคยเจอนะครับ ทีมงาน สองจุดนะครับ ที่เข้ามาในระยะเวลาพร้อมๆกัน ก็เข้ามาวันช่วงช่วงเดียวกันน่ะ แต่ผ่านไปสามเดือนหกเดือนนะครับ คนสองคนนี้เติบโตและประสบความสำเร็จเนี่ย หูฟ้ากับเหวเลยนะ ค้นพบว่าคนแรกเนี่ยนะครับ มักจะ บ่นปัญหาให้ฟัง แล้วก็มักจะถามเหตุผลในการ ที่ถูกปฏิเสธหรือทำเนื้องานไม่ประสบความสำเร็จ ทำไมคนนี้ไม่ทำนะ ทำไมคนนี้เขาคิดไม่ได้ ทำไม ถึง ทำไมคนนั้นโต ทำไม คือถามเหตุผลที่ถึงได้คำตอบไป มันก็ไม่ทำให้ ชีวิตเราดีขึ้นหรือเคสนั้นดีกว่าเดิม สมมุติว่าคุณไปชวนเพื่อนหนึ่งคนทำธุรกิจ แล้วเขาปฏิเสธมา ทั้งๆที่เขาเองก็เป็นหนี้นะ ทั้งๆที่ชีวิตเขาก็ยังไม่ได้ดีนะ เขาก็ควรจะหาอะไรทำเพิ่ม แล้วก็มา AAR กับโค้ชว่าทำไมเพื่อนคนนี้ไม่ทำอ่ะ เขาก็เป็นหนี้ สมมุติว่าโค้ชคุณเก่งมากเลย โค้ชคุณแม่งเป็นนักสืบเว้ย และเป็นนักจิตวิทยาอ่านใจคนได้ด้วย ก็ไปแอบตามแล้วก็ไป ล้วงความลับจากสมองเพื่อนคุณได้ ได้เหตุผลมาว่าเขาเป็นคนขี้เกียจ เขาเลยไม่ทำกับคุณ เป็นไง ได้เหตุผลยัง ได้แล้ว แล้วเขาทำไหม แล้วเขาสมัครไหม เขาก็ไม่สมัครอยู่ดี เขาก็ไม่ทำอยู่ดี เห็นไหมครับว่าไอ้วายพวกนี้รู้ไปมันก็ไม่ได้ทำให้ เคสหรือว่าผลงานมันต่างจากเดิมเลยครับ รู้ไปก็เท่านั้น ทำไมคนนั้นอย่างนั้น ทำไมคนนี้อย่างนี้ ไม่มีประโยชน์ครับ ให้หาถึง how ครับ หาทางไปต่อ เฮ้ย วันนี้เราไปคุยมาสามคน ไม่ work เลยพี่ เขา cancel หมดเลยอะสมมติ คำถามคือ เฮ้ยพี่ ผมต้องทำยังไงนะ ผมถึงจะไม่โดน cancel เห็นไหม how อะ next step กันดีกว่า เอ๊ะ ทำยังไงนะ ที่คุยแล้วเนี่ยเพื่อนจะสนใจมากกว่านี้ เอ๊ะ ทำยังไงนะ ที่เข้าเรื่องแล้วเนี่ย รู้สึกว่าเขาเนี่ย เออ pay attention กับเรา เขาโฟกัสอยู่กับคำพูดของเรา เอ๊ะ คุยยังไงนะ เพื่อนก็ถึงอยากจะวัดองค์ประกอบร่างกาย พี่บอกผมหน่อย how คุยยังไงนะ เพื่อนถึงจะอยากมาเจอ ถึงจะอยากฟังธุรกิจจากเรา เห็นไหม ต่างกันไหมฮะ ผมเคยเจอสถานการณ์แบบนี้อย่างที่ยกตัวอย่างไปนะครับ คนนึงถามแต่ why อีกคนนึงถาม how ครับ ปรากฏว่า สาม เดือน หก เดือนผ่านไป คนนึงรายได้ยังแค่อยู่ประมาณ สามสี่ พันบาท เกือบเกือบจะแบบล่อแร่ด้วยซ้ำ ในขณะที่อีกคนรายได้เหยียบแสนไปแล้วครับ เพราะ AAR เหมือนกัน แต่มองคนละเรื่องนะครับ ฉะนั้นไม่ต้องบ่นปัญหาครับ อาจจะเล่านิดๆหน่อยๆให้เป็นการระบายเล็กน้อยก็พอนะครับ แต่โฟกัสไปที่ปัญหาไม่ work แน่นอน ให้เราโฟกัสไปที่เป้าหมายและ next step ดีกว่าไปต่อลุยต่อด้วยกันนะครับ อันที่ห้านะครับ อันนี้สำคัญมากๆ ผมอยากให้เข้าใจ เราต้อง AAR แบบสั้นกระชับ ไม่ต้องเน้นขยายความนะ โค้ชหรือว่า upline เนี่ยเขาดูแลคนเยอะนะ บางทีเขา AAR เนี่ยช่วงเย็นช่วงค่ำก่อนนอนนะครับหกคนเจ็ดคนแปดคนเป็นสิบก็มีนะครับ เราต้องฝึกนะฮะในการถ่ายทอดให้กระชับ ให้สั้นให้เนื้อเนื้อนะครับ คือเราต้องเข้าใจก่อนว่าโค้ชเนี่ยไม่ใช่ผู้มุ่งหวัง คุณไม่ต้องมาสปอนเซอร์โน้มน้าวความคิดโค้ช คุณไม่ต้องมาขยายความอะไรเยอะ ไม่ต้องแก้ตัวอย่างที่ผมบอกตั้งแต่ต้น ไม่ต้องกลัวถูกตำหนิ ไม่ต้องเรื่องพวกนี้ไม่ต้องทำ ไม่ต้องให้เหตุผลว่าทำไมเขาไม่ซื้อ ไม่ต้องให้เหตุผลว่าทำไมเขาไม่ทำ ไม่เป็นไร โค้ชและ upline เข้าใจ เอาเนื้อเนื้อเน้นๆนะครับ แล้วเขาก็จะได้ให้ทิศทางต่อไปเลยว่า เออ อ๋อ เคสนี้เป็นอย่างนี้นะ เฮ้ย ลองตามแบบนี้ดู ข้างหน้าแบบนี้ไม่เอานะ ลองปรับไปตรงนี้ดู คือเราคุยแบบปึ๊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 บไปข้างหน้า โอเคไหมฮะ อันนี้สำคัญมากๆ ฉะนั้นเนี่ยอยากให้พวกเรานะครับ ลองฝึก เห็นไหมผมพิมพ์ไว้แล้วว่า มันไม่ได้ไม่ได้พิมพ์แต่ผมเขียนไว้แล้วว่า เราต้องฝึกนะครับ after หรือ AAR ให้สั้นกระชับ ไม่ต้องขยายความนะ ให้มันเป็นอะไรที่ตรงประเด็นเลย สมมติวันนี้เนี่ยผมยกตัวอย่างแล้วกันว่าผมไปทำเนื้องานมาทั้งหมดเนี่ยสามเคสนะครับ ก็มีเคสที่ได้คุย Reborn หนึ่งเคส คุยโปรเจกต์กาแฟหนึ่งเคส แล้วก็คุยธุรกิจ Legacy หนึ่งเคสนะ ผมโทรตริ้งนะครับ คุยกับ upline ก็บอกเลยว่า เอ้ย ตอนบ่ายนะครับ พี่มีโอกาสได้คุย Reborn กับเพื่อนคนหนึ่ง เขาสนใจ Reborn เขาอยาก จริงๆเขาไม่ได้สนใจ Reborn หรอก เขาสนใจที่จะลดน้ำหนัก แต่ว่าแน่นอนเราก็นำเสนอ Reborn ไป ทีนี้พอนำเสนอไปนะครับ พี่เขาโอเคนะ ชั่งองค์ประกอบร่างกายอะไรโอเคหมดเลย แล้วก็ไม่ได้แอนตี้อาหารเสริมด้วย แต่เขาบอกว่าเขายังไม่พร้อมเรื่องเงิน ผมก็เลยบอกเขาว่า เฮ้ย ลองแบบสมัครสมาชิกไหมอะไรเงี้ย เขาก็บอกว่า เออ ต่อให้เป็นราคาสมาชิกก็มากเกินไป ผมก็เลยบอกว่า เออ ไม่เป็นไร งั้นเดี๋ยวไว้ก่อน เออ เดี๋ยวก็ว่ากัน อย่างเงี้ย ก็สรุปไปเลยปั๊บเราก็รอขอ feed forward เลยพี่ว่าไงบ้างครับ แล้วผมก็จะประเมินตัวเองนะว่าอืมจริงๆผมก็ถ้าผมย้อนเวลาได้นะ ผมก็อาจจะ เสนอท็อปปิ้งเขาดูแต่ว่าตอนนั้นมันคิดไม่ทันจริงๆพี่ แต่ว่าข้อสามเห็นไหมพี่มี feed forward ยังไงสำหรับเคสนี้ไหมครับเขาก็อาจจะให้ไอเดียมาว่าเฮ้ยไม่เป็นไรนะจดไว้นะแล้วเดี๋ยวลองตามอีกทีก็ได้ แต่จริงๆก็อย่างที่นายคิดแหละว่าเออถ้าถอยมาเป็นท็อปปิ้งดูสัก step หนึ่งก็อาจจะ work ถ้าเขาสนใจจริงๆ เห็นไหม ไม่มีการบ่นปัญหาว่าเออพี่ทำไมเขาไม่ซื้ออ้วนจะตายห่า visceral fat ตั้งเยอะไม่มีอันนี้เราจะไปต่อเคสนี้ยังไงดีเห็นนะแล้วสั้นๆกระชับ แล้วเคสที่สองนะครับก็ไปคุยเรื่องโปรเจกต์กาแฟคนนี้เรียกว่าช่วงนี้ลำบากเลยครับ ต้อง work at home ไม่ใช่ work at home ธรรมดาด้วยสิ เรียกว่า live without pay เลยคือต้องต้องหยุดงานโดยไม่มีรายได้ ก็เลยคุยโปรเจกต์กาแฟไว้แล้วเขาสนใจเคสนี้ซูมครับซูมคุยอย่างเงี้ยก็เล่าสั้นๆ ก็เขาสนใจนะฮะแต่เขาบอกว่าขอเข้ากรุ๊ปก่อนได้ไหมยังไม่อยากเปิดบิล สองพันห้าร้อย ผมก็บอกไปว่าเฮ้ยไม่ได้หรอกว่าทุกคนมันมีกติกาเหมือนกันตรงนี้นะครับเขาก็แบบเออยังไม่พร้อมเรื่องเงินอีกเหมือนกัน ก็คุยไม่ถูกเหมือนกันพี่ประเมินก็อืมไม่รู้นะไม่ไม่ไม่มีไอเดียเลยเคสนี้เห็นไหมเราก็ประเมินตัวเองให้เขาฟังตรงๆเลย เป็นไงบ้างครับ feed forward เคสนี้อ่าโค้ชอยากจะบอกว่าเอ้ยทำไมไม่ลองชวนเขาสมัครห้าร้อยก่อนล่ะเออใช่ ห้าร้อยเนี่ยลองให้เขาเข้ามาดูระบบก่อนสิแล้วอาจจะเสนอให้เขาลองซื้อกาแฟสักอ่าหนึ่งชุดขนาดทดลองไปลองกินก็ได้ เราไม่ต้องยึดติดว่าต้องเปิดบิล สองพันห้าร้อย ให้เขาลองชิมกาแฟก่อนแล้วเขามีพร้อม สองพันห้าร้อย เมื่อไหร่แล้วช่วยเขาขายได้สักประมาณแพ็คสองแพ็คแล้วเราก็ค่อยชวนเขาเปิดบิล สองพันห้าร้อย เพื่อเข้ากรุ๊ปกาแฟเงินล้าน แบบเนี้ยเห็นไหม ไม่มีการบ่นปัญหาเนี่ยดูนี่มัน live without pay นะมันยังไม่ยอมสมัครเลย สองพันห้าร้อย มันยังไม่กล้าจ่ายชีวิตมึงแม่งแค่ สองพันห้าร้อย เนี่ยมันโอ้ไม่ work เลยนะครับก็เนี่ยผมตัวอย่างให้ดูสักสองเคสก็พอแล้วกันคลิปนี้จะไม่ได้ยาวเกินไปนะฮะสิ่งสำคัญผมไม่ได้พิมพ์เป็นสไลด์นะครับฟังมาถึงนี้เป็นสไลด์รองสุดท้ายแล้วนะครับ สิ่งสำคัญมากๆเลย เรียกว่าเป็นเคล็ดเคล็ดลับเลยเลยไม่พิมพ์ไว้ในสไลด์นะครับจะให้คนที่ตั้งใจแล้วก็มีสมาธิในการฟังจริงๆเท่านั้นนะครับได้ตรงนี้ไปก็คือ คุณต้องพยายามอย่าให้ upline เป็นคนตาม AAR คุณทุกวันนะครับ คุณต้องมีบางวันบ้างที่เราเสร็จงานทุกอย่างแล้วเราโทรหา upline เองเลย เราไลน์หาเลยพี่ครับว่างไหมครับอยาก AAR เราโทรไปเลย upline แม่งไม่ว่างเขาตัดสายคุณเองแหละแล้วถ้าเกิดเขาตัดสายเพื่อความชัวร์คุณไลน์ทิ้งไว้ด้วยบางที upline งานยุ่งก็เอ้ยไม่ได้โทรกลับนะครับ อย่าให้ upline ต้องตามทุกวันนะครับ upline ก็คนนะแล้วทำเยอะๆเนี่ยบางทีทำทุกวันทุกวันทุกวันนะมันท้อเหมือนกันนะครับถ้าเราอ่ะลองจินตนาการว่าวันหนึ่งเรามี downline วันหนึ่งเรามีทีมงานสามคนห้าคนสิบคนแล้วเราต้องโทรห้าคนสิบสายเนี่ยทุกวันทุกวันทุกวันไม่มีวันไหนเลยที่เราต้องแบบมีมี downline เราโทรหาเราเองอยู่ๆครับมีอยู่วันหนึ่งนายเอโทรมาหาเราเองเลยแล้วก็โทรหาเราติดติดกันเลยนะสามวันห้าวันเจ็ดวันถามใจตัวเราเองก่อนในสิบคนเนี้ย ถ้าคุณภาวนาได้เลือกได้ คุณอยากให้ใครประสบความสำเร็จมากที่สุด คุณอยากช่วยใครที่สุด คุณมีใจอะอยากจะแบบโฟกัสใครมากที่สุด ใน A ไหม ใจเขาใจเราครับ อย่าให้ upline เป็นฝ่ายตาม เอ อาร์ เราทุกวัน โอเคไหม อันนี้ไม่ได้พิมพ์ในสไลด์นะ ถือว่าให้เป็นเคล็ดลับคนที่ฟังมาถึงท้ายคลิปและตั้งใจฟังไม่มีสไลด์ก็ยังได้ตรงนี้ไปนะครับ สไลด์สุดท้ายแล้วเป็นเทคนิคนะครับ ก็เชื่อว่าเวลาเราได้ทิศทางจากโค้ชไปนะครับ ได้ทิศทางจาก upline ไป สิ่งสำคัญที่สุดที่เรียกว่าเป็นทิปเลยก็คือ จึกแล้วทำมีแต่โต จึกแล้วโม้มีแต่เพลียครับ บางทีฟังสื่อแล้วจึก บางที เอ อาร์ กับโค้ชแล้วจึก บางคนบอก โอ้โห มีดปักหลัง แบบ โอ้โห จึกมากนะครับ เต็มไปหมดเลย แล้วก็ทำเหมือนเดิม ไม่มีอะไรครับ เพลีย จึกแล้วก็โม้ เดี๋ยวจะทำนู่นทำนี่นะครับ บางทีนะ เอาแค่เรื่องเดียว โค้ชบอก upline บอกเรื่องเดียว รีบทำนะครับ เทคนิคเลยคือทำทันที ได้ทิศทางไปแล้ว ได้การบ้านไปแล้ว ทำทันที อย่าเหมือนคนใหม่ เคยเป็นไหม เจอคนใหม่ มีผู้มุ่งหวังนัดอยากจะสปอนเซอร์ เขาก็ลูกยายอ้าง หลานยายเลื่อน เพื่อนยายผัด เราอะก็เบื่อคนใหม่ที่เป็นแบบนี้ วันนี้เราเข้ามาเป็นนักธุรกิจ วันนี้เราตั้งใจอยากมีผลลัพธ์ที่เปลี่ยนแปลง อยากมีชีวิตที่ดีขึ้น อยากสร้างธุรกิจอย่างมืออาชีพ เวลาโค้ชให้คำแนะนำ เวลา upline ให้ทิศทางให้การบ้าน เราอะทำตัวกลับไปเป็นคนใหม่หรือเปล่า อ้าง upline เลื่อน เดี๋ยวก่อน ไว้ค่อยทำ ยังไม่พร้อม ถ้าเป็นแบบนั้นนะครับ ก็แสดงว่าเรายังไม่พร้อมที่จะรับความสำเร็จใหม่ๆ ฉะนั้นเชื่อว่าคนที่ฟังมาถึงตรงนี้ไม่เป็นแน่นอนนะครับ ได้ทิศทางไปแล้ว การบ้านไปแล้วนะครับ ทำทันที ไม่เป็นลูกยายอ้าง หลานยายเลื่อน เพื่อนยายผัดนะ เราทำทันทีได้แน่นอนนะครับ ก็ฝากไว้เป็นคลิปสั้นๆ ที่อยากให้ฟังซ้ำๆ และนำไปปฏิบัตินะครับ เชื่อว่าจะทำให้เรา เอ อาร์ อย่างมีประสิทธิภาพ เก่งเร็ว มีทักษะเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ประสบความสำเร็จเร็วขึ้นด้วย ฝากไว้ประมาณนี้ สวัสดีครับ